เหลวทันใจไวทันตาไม่เสียเวลาจากการรอคอยคู่เอกนำรายการเว้ยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพลกิจนาวาพลกิจนาวาร้อยเอ็ดเพชรอีสานร่องน้ำแดงพายกับร่องน้ำเงินเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือเอาละไว้ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ต่างคนต่างพายต่างคนต่างบทต่างคนต่างวีเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือพายอัดมาพายอัดมาร่องน้ำแดงพลกิจนาวาช่างหลังสิงห์บางพนอนจะดีรอดปลอดภัยหรือไม่เมื่อเจอเจ้าแม่ประดูทองเอาละไว้ก้าวถ้วยพระราชทานในปีนี้มองตามสายตาร่องน้ำแดงเหลื่อมล้ำนำมาเจ้าแม่ประดูทองกอดคอได้จะแซงได้หรือไม่ได
ไม่รู้ว่าจะแซงได้หรือไม่ได้นะครับแต่ขายชาติทหารในนามเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองหลายสนามหลายสนามที่ของถ้วยพระราชทานมาแล้วกันสนามนี้เจอใครไม่เจอเจอพลกิจเจอพลกิจนาวาดูที่ว่าพลกิจนาวาพลกิจนาวาจะทำอะไรเจ้าแม่ประดูทองได้ไหมบ้างในเมื่อเจ้าแม่ประดูทองแซงเลยแซงเลยแต่ตอนนี้ยังตามอยู่ดูที่มันจะไล่แดงแซง
้
ไหล
ได้
เมตรระยะสุดท้ายประมาณ700 เมตรในขณะนี้พลกิจนาวาดีพลกิจนาวาดีเจ้าแม่ประดูทองเฮ้ยเป็นไปได้อย่างไรว่าแล้วเจ้าแม่ประดูทองวางพายเป็นอย่างนี้ได้อย่างไร พลกิจนาวาก็ปล่อยเรือไหลเข้า เส้นชัย
เอาละโว้ยกระจุยกระจายดูมองตามสายตาจะหน่อยกลับมาน้ำเงินหรือเปล่าไม่รู้แต่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือร่องน้ำแดงพายกับร่องน้ำเงินพลกิจนาวาพลกิจนาวาต่างคนต่างบนต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างวิ่งขึ้นมาในการพายชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10คู่เอกของรายการเอาไว้ร่องน้ำน้ำเงินจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่เจ้าแม่ประดูทองพายวิ่งขึ้นมาพายวิ่งขึ้นมาร่องน้ำแดงได้เปรียบร่องน้ำจะตามทันหรือจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นหรือไม่พ้นพ้นไม่พ้นเขาบอกว่าเที่ยวนี้นะพลกิจนาวาทำได้ถือว่าเก่งจัดถือว่าเก่งจัดเพราะว่าหลายลำหลายลำไปเที่ยวสลับกับสายน้ำไม่มีใครทำได้แต่ถ้าพลกิจทำได้ก็ถือว่าเก่งจริงๆเก่งจริงๆแต่ไม่แน่เท่านั้นเลยเมื่อเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองจะยอมจะยอมหรือยอมจะยอมหรือยอมไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาเอาเลยเว้ยอะไรจะเกิดขึ้นได้
ว่าแล้วคู่นี้จะมีเที่ยวสามเกิดขึ้นอีกหรือไม่ไม่ได้ดูถูกเรือลำใดลำหนึ่งเอาลุยเจ้าแม่ประดูทองลอยหน้าลอยตาเจ้าแม่ประดูทองลอยหน้าลอยตาเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือแม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้วอย่าหนีพี่เจ้าไปเลยแม่แก้วสาลิกาเอิงเออเออเอิงเอย โอ้แม่แก้วสาลิกาเจ้าแม่ประดูทองก็ไหลเข้าเส้นชัย
ต่างคนต่างพายปิดกองเรือเก่งหรือไม่ในปีพุทธศักราช 2567 ที่เทศบาลนครนนทบุรีลำน้ำเจ้าพระยาหน้าท่าน้ำนนท์อนุวัฒน์เป็นการพายชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ซัดกันนัวเนียนัวเนียล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพลกิจนาวาเสียอ้นร้อยเอ็ดเพชรอีสานล่องน้ำแดงพายกับกองทัพเรือราชนาวีไทยฉลามลายเมืองชนไล่กัดแล้วฉลามลายเมืองชนไล่กัดมองตามสายตา150 เมตรแรกดูสิว่าพลกิจนาวาจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
เอาละเว้ยไม่รู้ว่าใครเป็นใครโคศกก็หวังเรือสองลำนี่นะครับกับพลกิจนาวาจะทำได้ในเที่ยวนี้ก็หวังกันนจากเสียอ้นแต่ถ้ามาดูทำได้ก็หวังกันนจากผู้การไม่รู้ว่าลำไหนได้โคศกมีโอกาสได้ทั้งสองลำเอาเลยเอาเลยดูว่ามาดูแล้วยิงมาจะทันไม่ทัน
ระยะสุดท้าย 120 เมตรกระชากคอเสื้อได้ไม่พอเลยกระชากคอเสื้อไม่ได้กระชากกางเกงแล้วกันเมื่อกระชากกางเกงเอาไว้ก่อนครับเรือมาดูทองไว้เป็นกันมามาดูทองไว้เป็นกันภารกิจนาวาดีภารกิจนาวาดีภารกิจนาวาดีเอาเลยเคาะเบียดกันมาเคาะสู้กันมาเคาะสู้กันมาท้ายทางทหารจะแบบดูทองไล่บี้ไล่บี้ไล่บี้ว่าแล้วไม่ไหว้แล้ว
โอ ยไม่ไหวแล้วครับทหารก็ทหารนะครับ จุกหน้าอกหน้าใจไปหมดแล้ว
และจะทันผลตำรวจโทกำลังวิทูกระจางเป็นกำลังใจให้ดูว่าจะโดยเฉพาะขุนศึกหลามันล่องหนาวสีน้ำเงินฝั่งนี้พายกระจุยกระจายเจ้าแม่และมาดูทองปวดละอปวดละอกับผู้กองมือตบว่ายังไงจะทำได้หรือไม่ได้ต่างคนต่างบี้ต่างคนเอาแล้วมาดูหัวเรือแม่มาแล้วหัวเรือแม่มาแล้วในท้ายเอาอยู่ไม่อยู่เอาอยู่ไม่อยู่แต่ผ่านเปิดระเบิดเถิดเทิงขุนศึกหลามันจะทำได้หรือไม่ได้
เปิดเพิงอัดเข้ามาแล้วเจ้าที่แม่มาดูทองแม่ดูทองไล่บี้จริงมาคุณจึงน้ำมันคุณจึงน้ำมันเริ่มโยกดีโยกดีคุณจึงน้ำมันหนีออกหรือไม่ออกเจ้าแม่มาดูทองไล่บี้จี้มาแล้วจ้า
ไล่บทไล่บี้ไล่ขยี้เข้ามาครับในดาวขุนศึกรามันขุนศึกรามันรองน้ำสีน้ำเงินจะแตกแล้วเว้ยเริ่มจะแตกแล้วครับมาดูสนามรายจากกองทัพเรือจะกอด ครับมาดูแล้วจะกอดคุณตึกไปแรงแตงตี
แล้วคุณศึกรามันในเที่ยวนี้แซงหนีเลยคุณศึกดีดีดีมาดูจะก่อนครับคุณศึกจับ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 ดีเลยคุณศึกดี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 เข้าเส้นชัย
ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ และเจ้าพ่อแม่พี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านและที่อยู่ที่สวนเทพปทุมริมแม่น้ำเจ้าพระยาเที่ยวนี้จะเป็นท้ายสุดสุดท้ายหรือไม่จะมีน้ำตามเจ้าแม่มาดูทองออกตีอีบนตีเบียงตีเสียตีเสียเอาละขุนตึกลามันล่องน้ำสีแดงฝั่งโน้นตบแปะแต่นั้นหมาใหญ่หมาใหญ่แบบนี้ผันก็เปิดแล้วไว้ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างระเบิดน้ำมาขุนศึกรามันจะขอแชมป์ได้หรือไม่ได้
เดี๋ยวก็รู้ครับของขุนศึกรามันจะประเด็นศึกได้หรือไม่ในเมื่อบัวละออกองทัพเรือบัวละออกองทัพเรือเจ้าแม่ประดูทองไม่เคยกลัวใครไม่เคยกลัวใคร ไม่เคยกลัวใครไล่อัดกันมาไล่อัดกันมาไล่อัดกันมาแปะเริ่มจะเปิดนี้แปะเริ่มจะเปิดนี้มาดูทองเริ่มจี้มาดูทองเริ่มจี้แปะเริ่มจะเปิดแล้วแปะเริ่มจะเปิดแล้วแต่มาดูทองยังคงเดิมจ้า
ดูที่ว่าจะขุนเชิงได้หรือไม่ตามสายตาเริ่มจะนำเลยเว้ยเริ่มจะนำในนามขุนศึกรามันใส่มันตลบกับตลาดเลยเริ่มจัดแต่ว่ามาดูต่อไม่ยอมง่ายๆเว้ยมาดูต่อไม่ยอมขุนศึกรามันจะไปแล้วอย่างนี้มาดูจะแซงมาดู มาดู
จ่าเต็ง
มาดู
จ่าเต็งจ่าเต็ง
มาดู มาดู
จ่าเต็ง
มาดู
จ่าเต็ง
เข้า
เส้นชัยขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีม
บอกไปแล้วก็ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับดูที่ว่าขุนศึกรามันผายหน้าบานตัวเองสนามฆ่าใครยังแตะได้หรือไม่ได้ไหนเมื่ออยู่ร่องน้ำแดงแต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินสิงห์ลายจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรีในนามว่าเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือเปิดได้ภายในหมดไล่มีไล่ขายยี่ไล่ก่อนของขายดีขายอยู่ขายหมดขายไป
เอาละครับใครอยู่ใครอยู่ใครไปยังไม่แน่ใจโขนศกเรื่องหัวใจจะวายอีกแล้วเอาละเว้ยเริ่มแล้วเว้ยเปิดกันมาเปิดกันมาละออละออเปิดแล้วละออเปิดแล้วไล่อัดขึ้นมาไล่อัดขึ้นมากดคอแปะกดคอแปะแปะคอคอแปะถูกแล้วคอคอเที่ยวนี้เที่ยวนี้ลำบากแล้วราคาขุนหนึ่งนะ
ดูที่ว่าตามสายตารอบน้ำสีน้ำมันในน้ำเจ้าแม่ประดูทองเริ่มได้เปรียบเล็กน้อยถึงปานกลางครับแต่ขุนศึกรามันก็ไม่ยันไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ตาคนตามเบิร์ตาคนตามจับตาคนตามไปกอดคอแล้วเว้ยประดูหนีแล้วจ้า
เอาลับจะตีได้ตลอดปลอดภัยไม่เอาและขุนศึกจี้มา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 
เข้า
เส้นชัย
มีเสียงเชียร์สองฝั่งเป็นพลังใจ ทั้งเสียงดีใจทั้งเสียงที่ปลอบโยนเมื่อเราแพ้ไปเราไม่ยอม เสียงเชียร์นั้นสำคัญมันคอยประคอง เมื่อแพ้คนเราแขนขวาก็ไม่อ่อนจงสู้ไปต่อไปตามดังใจฝัน